ถ้าเราพึ่งตำรวจไม่ได้ซึ่งพึ่งไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถจะพึ่งปปช.ได้ และประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้เราจะพึ่งใครได้ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคลิปเสียง ออกในยะในทำนองว่าตัวเองคุมเกมคดีที่ปปช.ได้เองเบ็ดเสร็จ ความมั่นใจก็เลยพุ่งสูงถึงขั้นไปพูดคุยโวว่าสนิทกับท่านสุภาปปช.จึงไม่สามารถทำอะไรตัวเองได้ ผมเสียใจครับคุณสุภา ผมเสียใจที่คุณถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่เทียมฟ้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยตอนนี้มีความพยายามจะกลบเรื่องกันอยู่มันเป็นเรื่องที่เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจเลยทันทีว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นอย่างนี้ได้สำนักงานตำรวจแห่งชาติบุคลากรตลอดจนองค์กรอิสระเช่นปปช.เจอเรื่องนี้เข้ามาก็มีแต่ชื่อเสียงที่เสียและเน่าเหม็นมันทำให้ประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้หรือประชาชนทั่วไปพอรับรู้เรื่องนี้แล้วก็เลยตั้งคำถามถามว่าถ้าเราพึ่งตำรวจไม่ได้ซึ่งพึ่งไม่ได้อยู่แล้วแล้วเราก็ไม่สามารถจะพึ่งปปช.ได้ในฐานะองค์กรอิสระและประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้เราจะพึ่งใครได้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคลิปเสียงซึ่งออกมาเมื่อประมาณกลางเดือนธันวาคม 2566 แต่ก็ไม่มีสื่อมวลชนวงไหนเลยที่กล้าเอามาเปิดนอกจากเครือข่ายหนังสือพิมพ์ผู้จัดการและก็เพจคุยทุกเรื่องกับสนธิคลิปเสียงที่พูดออกมาเนี้ยเป็นคลิปเสียงที่ชี้ให้ได้ชัดว่าคนที่พูดนี้มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับหนึ่งในกรรมการปปช.เสียงคนที่พูดนี้คือเสียงคนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและหนึ่งในกรรมการปปช.ที่เอ่ยชื่อนั้นซึ่งคุณสุรเชษฐ์พูดในคลิปเสียงแล้วคือคุณสุภาปิยจิตติคลิปพูดอย่างนี้ครับนี่เป็นคำกล่าวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพูดกับที่ประชุมของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไล่ออกปลดออกนะแต่อาญามาติดคุกนะแต่คุณไม่ต้องห่วงผมหรอกส่งปปช.เนี่ยปปช.ไม่ทำเรื่องคุณหรอกเดี๋ยวปปช.ก็ส่งกลับมาหาผมมาทำเองนะคุณไม่ต้องกังวลเร็วแน่นอนทุกเคสที่ผมทำไม่มีปปช.รับหรอกแต่มีการพูดตรวจสอบทรัพย์สินตอนนี้ท่านสุภาเขาตั้งเรื่องแล้วเรียกนายเวรเข้าไปด้วยคนหนึ่งก็คือนัยยะของความหมายการพูดนั้นก็แปลว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกลูกน้องตัวเองว่าให้ทำตามที่เขาบอกไม่ต้องกลัวร้องเรียนปปช.เพราะถ้ามีใครร้องเรียนปปช.ปั๊บพอสึงถึงปปช.แล้วเนี่ยปปช.จะไม่ลงมือและจะไม่ชี้เห็นว่าคนคนนั้นผิดแต่จะส่งเรื่องกลับมาให้ผมเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคนจัดการแล้วก็เป็นครั้งแรกที่คุณสุรเชษฐ์ออกมาเอ่ยชื่อคุณสุภาปิยจิตติคำพูดของคุณสุรเชษฐ์ต่อหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาสังกัดสนม.ในวันนั้นถ้าจะเป็นจริงซึ่งเป็นจริงแน่นอนจะถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับที่ confirm ถึงความสนิทสนมระหว่างพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานกับกรรมการปปช.คนที่กล่าวถึงออกมาคุณสุภาปิยจิตตินั้น เพิ่งจะพ้นตำแหน่งกรรมการปปช.หลังจากที่เป็นกรรมการมาครบตำแหน่ง 9 ปีเมื่อวานนี้คือวันที่ 11 มกราคม 2566 ที่แน่ๆระหว่างความระหว่างบรรทัดที่ออกจากปากเจ้าของเสียงในคลิปพูดจะเห็นได้ว่าเลยว่าออกนัยยะในทำนองว่าตัวเองคุมเกมคดีที่ปปช.ได้เองเบ็ดเสร็จด้วยความร่วมมือของปปช.เองคำถามต่อไปที่เราต้องถามสังคมต้องตั้งคำถามถามว่าแล้วก็ปปช.ในฐานะมีสถานภาพเป็นองค์กรอิสระที่ต้องทำงานด้วยความโปร่งใสยึดถือความถูกต้องและดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมถึงปล่อยให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงได้ก็ปรากฏว่าหลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ในวงกว้างนักข่าวไปถามท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านก็กระโดดตัวยาวเลยเหมือนถูกแมงป่องต่อยท่านบอกไม่ได้แล้วต้องสืบสวนให้ดีเอาความจริงให้ปรากฏและก็จะกระเทือนไปถึงสำนักงานปปช.ด้วยในฐานะเป็นองค์กรอิสระต้องทำความจริงให้ปรากฏแล้วก็ที่เต้นผางออกมาเลยเต้นอย่างชนิดที่เรียกว่าเหมือนกับเต้นรำประเภทไม่ว่าจะแทงโก้ช้าๆเลยก็คือท่านเลขาปปช.คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลท่านบอกว่าในกระบวนตามกฎหมายที่ออกมาเนี่ยปปช.มีละ9คนแต่ตอนนี้เหลือ5คนเพิ่มอีก1คนเป็น6แต่ท่านก็บอกว่าคนอ้างว่ารู้จักกรรมการคนใดคนหนึ่งแล้วใช้โอกาสวิ่งเคลียร์คดีจากกรรมการทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เขาไม่ได้หมายถึงกรรมการทั้งหมดท่านเลขานิวัฒน์ชัยท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคลิปนั้นระบุว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้นสนิทสนมกับท่านสุภาปิยจิตติกรรมการของปปช.แต่ละคนนั้นมีอีกหน้าที่หนึ่งเขาเรียกว่าประธานอนุกรรมการคดีไหนก็ตามที่มีคนร้องถ้าอยู่ในหัวข้ออะไรที่กรรมการคนไหนต้องรับผิดชอบกรรมการคนนั้นก็ต้องกลายเป็นประธานอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วถ้าไม่มีความจริงหรือสามารถที่จะเคลียร์ได้ก็จะบอกว่าไม่มีมูลก็ปิดแฟ้มปิดคดีซึ่งเรื่องนี้ฟังดูก็มีเหตุมีผลแต่ถ้าเกิดคุณสุรเชษฐ์หักพานกับคุณสุภาปิยจิตติมีความสนิทสนมกันถึงขั้นที่คุณสุรเชษฐ์พูดในคลิปเลยว่าคดีอะไรที่ส่งไปและถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เขาดูแลอยู่หรือแม้กระทั่งกับตัวเขาก็ต้องถูกส่งกลับมาหาตัวเขาเพื่อให้เขาจัดการตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวและเผอิญผมก็มีตัวอย่างอีกคดีหนึ่งเหมือนกันที่จำเลยถูกกล่าวหาก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานถูกส่งเข้าไปที่ปปช.เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังปรากฏว่าปปช.ดูแล้วก็บอกว่าคดีไม่มีมูลแล้วผมจะเล่าเนื้อหาคดีให้ฟังที่ผมกังวลคือทัศนคติและวุฒิภาวะของท่านนิวัฒน์ชัยเลขาธิการปปช.ที่ท่านพูดออกมายังไม่ทันไรเลยท่านปฏิเสธหมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้โน่นนี่นั่นไม่ทราบว่าคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลที่ท่านแถลงออกมาเนี่ยซึ่งผมเรียกว่าแถลงท่านปฏิเสธเลยว่าเป็นไปไม่ได้การวิ่งปปช.เคลียร์คดีเป็นไปไม่ได้คือไม่ได้หมายถึงวิ่งปปช.ทั้ง5คนหรือ9คนไม่ใช่เอาแค่วิ่งประธานอนุกรรมการซึ่งมีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตายได้ว่าเรื่องนี้จบก็จบก็ไม่ต้องทำงานต่อถ้าไม่จบก็ทำต่อไปคุณนิวัฒน์ชัยจำไม่ได้หรือว่ามีอดีตรองเลขาธิการปปช.
ชื่อประหยัดพวงจำปาเคยถูกไล่ออกจากราชการกรณีที่ตัวเองรวยผิดปกติจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินจำนวน658ล้านบาทมาแล้วไปซื้ออพาร์ตเมนต์ห้องชุดที่กรุงลอนดอนมูลค่ากว่า170ล้านเรื่องเหล่านี้ผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วคุณนิวัฒน์ชัยก็คงจะทราบดีเพราะอยู่ในเหตุการณ์ในตอนที่162เมื่อวันศุกร์ที่4พฤศจิกายนตอนนั้นผมชี้ให้เห็นแล้วว่าคนที่ถูกชี้มูลว่าร่ำรวยผิดปกติเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงขั้นรองเลขาธิการป.ป.ช.ซึ่งชื่อองค์กรก็บอกอยู่แล้วว่ามีหน้าที่ป้องกันปราบปรามแก้ปัญหาคอร์รัปชันแต่กลับคอร์รัปชันซะเองและองค์กรนี้ไม่มีหน้าที่ตรวจสอบอะไรถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคุณนิวัฒน์ชัยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงร้ายแรงมากๆโคตรจะร้ายแรงเลยก็ในเมื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพูดออกมาเป็นหลักฐานเป็นคลิปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่งฟังอยู่สามารถเป็นพยานได้และหลักฐานคลิปก็พูดชัดเจนสรุปก็คือว่าเขาสนิทสนมกับคุณสุภาปิยจิตติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณดูตรงเนื้อหาคลิปตรงข้อมูลตรงนี้คุณจะไม่ควรเป็นอย่างยิ่งที่สรุปออกมาปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องอะไรที่เข้าในคณะกรรมการอนุกรรมการที่คุณสุภาเป็นประธานนั้นถ้าสมมุติคุณสุภาเล่นด้วยก็สามารถจะปิดแฟ้มได้หรือถ้าเรื่องที่เข้ามาแล้วเป็นคู่กรณีขัดแย้งกับพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานสมมุติคุณสุภาก็เลยเข็นฆ่าให้ตายอาสันไปเลยงานนี้ใช่ไม่ใช่ครับคุณนิวัฒน์ชัยตรงนี้นะหากที่ความยุติธรรมมันมี2มาตรฐานเรื่องนี้เนี่ยคุณนิวัฒน์ชัยเนี่ยสวยที่สุดต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับกระทบต่อชื่อเสียงของป.ป.ช.ผมขอเข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยเพื่อตรวจสอบหรือเรื่องเก่าๆคดีที่ผ่านมาจากการพิจารณาคุณสุภาว่ามีอะไรที่เป็นพิรุธหรือเปล่าแล้วผมจะให้คำตอบอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่อะไรแล้วคุณก็มาบอกว่าเป็นไปไม่ได้คุณนิวัฒน์ชัยผมแม่ง76ปีแล้วผมผ่านโลกมาเยอะแล้วสมัยที่ผมผ่านโลกมาใหม่ๆสมัยผมยังหนุ่มๆแน่นๆเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คุณอายุเท่าไหร่ปีนี้ผมผ่านเรื่องโทษนะคุณนิวัฒน์ชัยเฮี้ยแบบนี้มาเยอะเลยในประเทศไทยอะไรที่คุณบอกเป็นไปไม่ได้เนี่ยแม่งเป็นไปได้หมดคุณทักษิณชินวัตรอยู่โรงพยาบาลตำรวจมาจะ120วันแล้วคุณอาจจะบอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากรมราชทัณฑ์เขามีระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างโน่นนี่นั่นอ้าวแล้วมันเป็นไปได้หรือยังอ่ะคุณนิวัฒน์ชัยเป็นไปได้หรือยังคุณอย่ามาเอะอะก็อ้างความเป็นเลขาป.ป.ช.แล้วมาปกป้ององค์กรองค์กรเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกถ้ามันเป็นป.ป.ช.มันอยู่ป.ป.ช.
แต่ไอ้คนที่มีอำนาจในองค์กรนั้นถ้ามันไม่ซื่อสัตย์มีจรรยาบรรณมีจริยธรรมต่อวิชาชีพอาชีพตัวเองทำหรือหน้าที่ตัวเองทำมันก็ทำให้องค์กรเสื่อมเสียชื่อเสียงถ้าคุณอ้างว่าเป็นไปไม่ได้เลยในปปช.อาจจะจริงเพราะมันเป็นองค์กรแต่ถ้าคุณบอกว่าคนในปปช.ที่มีอำนาจแล้วเนี่ยทำชั่วแต่ผมไม่แน่ใจขอผมตรวจสอบดูก่อนคุณอย่าปากไวสิคุณนิวัฒน์ชัยคุณคนเดียวเหรอที่จะสามารถปกป้องปปช.ได้คนในองค์กรปปช.เนี่ยสะอาดนักเหรอกินขี้ปี้นอนเหมือนกันโลภรักโกรธหลงมีเหมือนกันหมดเรื่องนี้เนี่ยคุณต้องรีบทำเพราะเวลานี้ความเชื่อถือของประชาชนและข้าราชการต่อปปช.นั้นมันต่ำเตี้ยเร่ดินไปเรื่อยๆวิกฤตนี้มันแก้ไม่ได้ด้วยคำพูดของคุณว่าเป็นไปไม่ได้คุณพูดว่าเป็นไปไม่ได้นี่คุณจะให้เรื่องมันจบเลยเหรอแม้กระทั่งท่านนายกท่านยังบอกเลยว่าปปช.ต้องเริ่มทำความจริงให้กระจ่างนัยยะท่านก็คือว่าคุณไปตรวจสอบดูซิไม่ใช่ยังไม่ทันไรเลยคุณออกมาแถลงข่าวเจ้ยแจ้วว่าเป็นไปไม่ได้ปปช.ไม่มีปัญหาโปร่งใสโปร่งใสอะไรกันคุณนิวัฒน์ชัยส่วนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลนั้นท่านก็ควรที่จะออกมาชี้แจงทำความจริงให้ปรากฏเหมือนกันคลิปชุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับมันเป็นชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านละท่านต้องทำตามคำสั่งนายกควานหาตัวนายตำรวจใหญ่ซึ่งไม่ต้องควานก็ได้ผมบอกก็ได้เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและคนของปปช.ที่ถูกอวดอ้างว่าสนิทสนมกันอย่างเร่งด่วนเลยสอบสวนให้รู้ดำรู้แดงแจ้งต่อสาธารณะให้รู้ผมเสียดายคุณสุภาเพราะว่าผมรู้จักท่านดีตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังท่านเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นท่านจะฮึดสู้แล้วก็มีสโลแกนในปปช.เขาเรียกคุณสุภาว่าเรื่องนี้พาไม่ยอมท่านประธานปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลต้องอย่าช้าของแบบนี้สืบไม่ยากหรอกชาวโซเชียลเขาฉลาดนักสืบโซเชียลทำงานเร็วนอกจากพากันชี้เป้าไปที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแล้วกับคุณสุภาปิยจิตติแล้วยังเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคุณสุภากับพลเอกสุรเชษฐ์ว่าสนิทสนมกันอย่างยิ่งคุณนิวัฒน์ชัยอาจจะไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่เก่งมากพูดจาอ่อนน้อมอ่อนหวานแสดงออกด้วยการทำงานคล่องแคล่วว่องไวก็เป็นปกติธรรมดาคุณสุภาก็ต้องไว้ใจคุณสุรเชษฐ์หักพานซึ่งคุณสุรเชษฐ์มาเติมเต็มในส่วนที่คุณสุภาขาดในเรื่องสืบสวนสอบสวนเป็นไปได้ไหมล่ะคุณนิวัฒน์ชัยเป็นไปได้อยู่แล้วเวลาผ่านไปจากรู้จักกลายเป็นมักคุ้นรู้ซึ่งกันและกันคุณสุรเชษฐ์หักพานนั้นผู้ใหญ่หลายคนที่เคยสัมผัสให้ความเอ็นดูกับคุณสุรเชษฐ์เคยเจอกันมาแล้วฤทธิ์เดชคุณสุรเชษฐ์ทุกวันนี้ยังอาการหลังหักอยู่ไม่หายไม่ทราบว่าพลเอกสุรเชษฐ์ยังจำคนผู้นี้ได้หรือเปล่าพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีอดีตผบ.ตร.
พลตำรวจโทพิรพงษ์ดามาพงศ์อดีตผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานหรือแม้กระทั่งคนอย่างเช่นพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แล้วก็สุดท้ายก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบ.ตร.ซึ่งเป็นคู่กรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานคนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่คุณสุรเชษฐ์หักพานเกาะเอาไว้อย่างแน่นจนกระทั่งมาถึงวันนี้ไม่มีอำนาจแล้วคือลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนพวกนี้ถ้าพูดไปแล้วเอ่ยชื่อไปแล้วเป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างสูงกับพลเอกสุรเชษฐ์ก็ไม่ผิดนักโดยเฉพาะยิ่งลุงป้อมใครๆก็รู้ว่าเอ็นดูพลเอกสุรเชษฐ์เหมือนหลานในไส้แต่ในช่วงมีการอภิปรายเรื่องป่ารอยต่อในสภาโดยรังสิมันต์โรมแต่ว่ากันว่าข้อมูลนี้หลุดออกมาจากแฟ้มลับในคอมพิวเตอร์ของหลานรักเอาไปอภิปรายในสภาหรือแม้กระทั่งเรื่องตั๋วช้างที่คุณรังสิมันต์โรมเอาไปอภิปรายในสภาก็ว่ากันว่าจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่เขาว่าก็ว่ามันหลุดออกมาจากคนสนิทและก็ส่วนหนึ่งก็คือสายตรงของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ชมครับคนเรานี่รู้จักหน้าไม่รู้จักใจหยิบยื่นความรักความเมตตาให้สิ่งที่ได้คืนก็ไม่ต่างจากเรื่องราวระหว่างชาวนากับงูเห่าเพียงเพราะว่าคนบางคนนั้นทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจสูงสุดในตร.ว่ากันว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานซึ่งได้สั่งให้คนใกล้ชิดบันทึกเก็บไว้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างทั้งลับและไม่ลับตอนนี้ตกอยู่ในมือของทีมงานของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลมีหมดข้อมูลเผลอๆอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวคุณสุภาปิยจิตติก็ได้คุณสุรเชษฐ์เคยพูดว่าเรื่องราวที่เขาโดนเรื่องราวต่างๆนั้นเขาบอกว่าเป็นนิทานมันไม่ใช่นิทานแล้วครับคุณสุรเชษฐ์หักพานงานนี้มันมีอะไรที่มันชัดมากเขาบอกว่ายิ่งเล่าขานก็ยิ่งขยายแต่งเติมออกไปไม่รู้จบเรื่องนี้ไม่มีการแต่งเติมใดๆทั้งสิ้นมีแต่หลักฐานอย่างเดียววิธีการเช็คคุณนิวัฒน์ชัยคดีไหนบ้างที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทำแล้วส่งให้ป.ป.ช.และคดีไหนบ้างที่ป.ป.ช.รับมาแล้วแล้วมีคุณสุภาปิยจิตติเป็นประธานอนุกรรมการสอบท่านประธานป.ป.ช.ต้องตรวจสอบขยายผลเพื่อความโปร่งใสไม่เช่นนั้นองค์การป.ป.ช.จะโดนครหาเละเทะไม่มีชิ้นดีเนื่องจากมีคำถามจากสังคมมาที่ป.ป.ช.มากมายว่ามีอยู่หลายคดีถูกส่งเข้ามาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งกันหรือเปล่าและต้องดูว่าคดีที่ถูกพิจารณาตรวจสอบโดยคุณสุภาปิยจิตตินั้นทั้งที่ผ่านมาและที่เป็นอยู่มีความน่าเชื่อถือได้แค่ไหนควรหรือไม่ควรที่ต้องรื้อฟื้นคดีเหล่านั้นขึ้นมาดูใหม่คุณวัชรพลครับอย่าต้องรีบตอบอย่าให้กรณีนี้เป็นความอัปยศอดสูของป.ป.ช.เพียงเพราะนายตำรวจใหญ่บางคนที่รู้แก่อำนาจและเพราะผู้ใหญ่ในป.ป.ช.บางคนยอมเป็นเครื่องมือให้ความช่วยเหลือคิดบัญชีชำระแค้นคนนั้นคนนี้เรื่องนี้ถ้าไม่รีบทำให้กระจ่างจะกลายเป็นหลุมดำสร้างวิกฤตศรัทธาของประชาชนที่มีอยู่อย่างป.ป.ช.ถ้าเรื่องเหล่านี้มีมูลก็เป็นเหตุผลพอเพียงที่ต้องดำเนินการปฏิรูปป.ป.ช.ครั้งใหญ่ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้ดูคดีหนึ่งคือเมื่อกลางปี 2564 พลเอกสุรเชษฐ์หักพานถูกร้องเรียนด้วยบัตรสนเท่ประมาณว่าจัดซื้อจัดจ้างไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานพัสดุภาครัฐเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้นะผู้ชมในการสรรหาบริษัทเอกชนเข้ามาทำการตรวจลงตราวีซ่า on arrival ให้นักท่องเที่ยวจำนวน 21 ประเทศกับ 1 เขตเศรษฐกิจที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยจะต้องยื่นขอวีซ่ากับบริษัทเอกชนซะก่อน 24 ธันวาคม 2561 ผู้ใหญ่ในสตม.คนดังลงนามสัญญา MOU กับบริษัทแห่งหนึ่งให้ตรวจประทับตราวีซ่า on arrival เก็บค่าธรรมเนียม 2,500 บาทโดยการทำสัญญานั้นไม่ผ่านการสรรหาหรือเลือกสรรหรือคัดเลือกหรือเปิดโอกาสให้แข่งขันกันระหว่างบริษัทต่างๆเสียก่อนเงินค่าธรรมเนียม 2,500 บาทที่เก็บจากนักท่องเที่ยวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.จะได้รับไป 2,000 บาทอีก 500 บาทเป็นของบริษัทในกรณีเร่งด่วนนักท่องเที่ยวต้องจ่ายเพิ่มอีก 2,000 บาทให้บริษัทเพื่อเป็นการอนุมัติอย่างเร่งด่วนภายใน 24 ชั่วโมงเรื่องนี้มีการชี้แจงภายหลังจากผู้บัญชาการสตม.พลตำรวจโทภาคภูมิพัฒน์สัจพันธ์ว่าบริษัทได้ค่าธรรมเนียม500 บาทใช้เวลาดำเนินการ 3 วันส่วน 2,000 บาทค่าธรรมเนียมนั้นดำเนินการ 24 ชั่วโมงค่าธรรมเนียมนี้จะถูกส่งเข้ากระทรวงการคลังส่วนอีก 500 บาทนั้นก็จะเข้าสู่บริษัทเขาเรียกว่าค่าวีซ่า EVOA 500 บาทและบริษัทนี้เพิ่งได้รับการต่ออายุเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 2 ปีที่แล้วท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคณิตศาสตร์เอาเป็นว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามา 500,000 คนเท่ากับบริษัทพรรคพวกของผู้ใหญ่ในสตม.ในขณะนั้นจะมีรายได้ถึง 250 ล้านบาทต่อปีกรณีอนุมัติเร่งด่วนเอาแค่ 5% จากจำนวนทั้งหมด 500,000 คนจะเท่ากับ 25,000 คนคูณ 2,000 บาทจะเป็นเงิน 500 ล้านบาททั้งนี้จำนวนคนขออนุมัติแบบเร่งด่วนอาจจะมีเกินกว่า 5% ก็ได้แสดงว่าบริษัทที่บิ๊กตำรวจเลือกจิ้มเลือกมาลงนาม MOU ได้รับผลประโยชน์มหาศาลในการทำธุรกิจกับสตม.สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพอตรวจสอบตามข้อร้องเรียนแล้วพบความจริงที่ไม่น่าประหลาดใจแต่ก็ตื่นตระหนกก็คือว่าบริษัทนี้ไม่มีสำนักงานที่สุวรรณภูมิเลยตรวจไปตรวจมาพบว่าบริษัทแค่เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเฉยๆตัวตนเจ้าของบริษัทอยู่ไหนก็ไม่รู้จัดการกรอกข้อมูลนักท่องเที่ยวสแกนจ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของบริษัทเท่านั้นนี่คือข้อกล่าวหาว่ามีการกระทำผิดระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างมีลักษณะเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนอย่างชัดเจนแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมผลการสอบสวนในป.ป.ช.ชั้นอนุกรรมการบอกว่าตำรวจคนนั้นไม่มีความผิดความมั่นใจก็เลยพุ่งสูงถึงขั้นไปพูดคุยโวว่าสนิทกับท่านสุภาป.ป.ช.จึงไม่สามารถทำอะไรตัวเองได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงท่านผู้ชมคนเรานะท่านผู้ชมครับมักจะมีความโอหังมะมังกาอยู่ในตัวท่านผู้ชมโอหังมะมังกายังไงอวดดีติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดทุกคนใครที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยท่านผู้ชมเคยเห็นไหมรูปของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในวันงานอะไรก็ไม่รู้ที่คุณหญิงอ้อพจมานดามาพงษ์นั่งอยู่บน เก้าอี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่รู้ไปทำหน้าที่อะไรเดินเข้าไปคุกเข่าแล้วก้มลงกราบที่ตักนี่คือลักษณะของการเข้าผู้ใหญ่ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆคำมั่นสัญญาที่คนคนนี้ให้กับทุกคนหวานเจี๊ยบหวานจ่อยแต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นขึ้นมาเป็นใหญ่นั่นเองครับท่านผู้ชมครับน่ากลัวไหมท่านผู้ชมเรื่องนี้น่ากลัวมากถ้าตัวเองทำอย่างโดดเดี่ยวไม่เป็นไรแต่ตัวเองพูดลากเอาคุณสุภาปิยจิตติเข้ามาร่วมด้วยผมเสียใจครับคุณสุภาผมเคยเคารพนับถือคุณมานานแล้วคุณอาจจะไม่ผิดก็ได้นะแต่ผมเสียใจที่คุณถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ซึ่งผมไม่ได้เป็นคนลากนะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคนลากคุณเข้ามาถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม